ดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกเลยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะแนวทางที่ให้นะคะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เห็นไหม เมื่อวานนะทุกคนได้อยู่นะคะ ได้ตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจไม่มั่นใจไม่อะไรก็ไปอยู่ในย้อนคลิปได้เลยนะเมื่อวานลงให้อยู่ ถ้ามีผลแบบนี้แสดงว่าเมื่อวานลงคลิปให้นะคะ ถ้าวันไหนไม่มีผลคือวันนั้นไม่ได้ลงคลิปนะ แต่ว่าอีกวันก็คืออยากบอกอะไรเงี้ยนะทุกคน มา ได้อยู่นะคะนี่คือ VIP นะคะ ไปถึง6รอบนะทุกคน เป็นเพียงแค่การคำนวณเท่านั้นนะ วัน2ค่ะ21 25 28นะคะ62 65 69ค่ะ ถ้าใครจะไปแค่6หางนะ21 25 28 62 65 69ค่ะ ประมาณนั้นนะ แต่เราไปถึง6รอบเราต้องทำแบบนี้นะทุกคน ชัดเจนดีนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปคำนวณอะไรแล้วนะคะ เลือกได้เลยนะขอรับ ถ้าใครดูจบก็ได้เห็นถึงไฮไลท์นะทุกคน เราจะมีไฮไลท์ให้นะคะ ว่าเน้นอันไหนเพิ่มนะคะ18นี่ก็อาจจะเป็น78ก็ได้นะทุกคน เฮ้ย วัดซานวัดซานเดี๋ยวนะ ไปประมาณนี้แหละทุกคน ไป126อ่ะง่ายๆเลยอ่ะ ไป126อ่ะ ชอบ1ไป1ชอบ2ไป2ชอบ6ไป6ชอบทาง1ชอบทาง2ชอบทาง6ก็ว่ากันไปนะฮะ คนเราก็ ชอบไม่เหมือนกันนะ ถ้าชอบเหมือนกันก็จะเป็นคนเดียวกันไปแล้วนะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเนี่ยค่ะเบิ้ลตามตารางจ้า เช้าบ่ายนะทุกคน นะคะ 8 โมงแล้ว ใครอยากได้แนวทางไว้อยู่ในกลุ่มนะทุกคน เด่น 25 21 25 28 51 54 58 ถ้าใครไปตัวเด่นนะ เด่นนี้เราจะให้ตลอดอยู่แล้วนะคะ สำหรับเด่นนะ ชอบเด่นก็ไปเด่นนะคะ ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่ 8 โมงแล้วนะ ทันอยู่ เราให้ก่อนออกอยู่แล้วแหละ เราไม่ได้ให้ก่อนหลังออกนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่าน เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ